สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ สมร ชาแนลนะคะ
แค่นี้แหละแต่ว่าตอนนี้
ตอนนี้นักข่าวอมรินทร์มานะคะ รถปิกอัพนี่นะคะแล้วก็สองช่องนะคะ
เพราะว่านี่ดูที่ห้องพักเนี่ยจะได้จด แล้วก็จะได้แพ็คของเวลาไป
ข่าวสดก็ นั่งแบบชิวๆสบายๆเลยนะคะ
ก็เดินออกไปถ่ายคลิปแล้วก็จะได้เจอแล้วก็จะได้โทรให้คุย
นี่นะคะ มาแล้วนะคะ
จ้า จ้าจ้า
มาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าจ้าเอาแม่จดเลขบัญชีเลยหนูจะได้แพ็คของแล้วก็จะได้รีบไป
ก็ มาถึงแล้วนะคะ
ไอ้นี่ช่วยงานลุงพลนะคะ
กำลังขนกล้องลงนะคะ
ของฉันน่ะแม่ไม่โอน
ไม่นานก็รอก็อีกสองช่องก็น่าจะตามมานะคะ
แม่ไม่ได้เลขบัญชีแม่จะโอนได้ไง
คือช่อง8กับ ไทยรัฐ นี่นะคะ มาถึงแล้วนะคะ
จ้า
มาถึงก็แต่งตัวเลยนะคะ
ไม่มีค่ะอันนี้ไม่ได้เก็บปลายทาง
โอ้
ไม่มีก็ไม่เป็นไร
ดีจังเลยรถแบบนี้เนาะฝนตกก็ไม่เปียก
ไม่ เป็นไรไม่เป็นไรไม่มี
นะ
ก็คือไม่มีสลิปให้ดูก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็เด้งขึ้นหน้าจอฮันนี่เอง
นักข่าวมาถึงแล้วนะคะ FC ช่อง 34 นะคะ 34 มาแล้วนะคะ
มันมีเข้ามาในไลน์มันมีไลน์ฮันนี่ตั้ง
เพิ่งมาถึงนะคะ
ไลน์ไว้
มาถึงสดๆเลยยังไม่ได้ไปสัมภาษณ์ลุงป้าเลยนะคะนี่ ด่วนเลยนะคะ
ไม่มัน เข้าอยู่แล้วคือฮันนี่เช็คได้
ถือกล้องไปละ
มันจะเด้งขึ้นหน้าจอเลย
กำลังทักทายกันนะคะตอนนี้นะคะ
ไปคะก็คือถ้าคุณส่งอ่ะคุณไม่ต้องกลัวว่าฮันนี่จะคิดว่า
มาถึงแล้วจ้า
ส่งมาคุณไม่มีหลักฐานก็ไม่เป็นไร ไม่มีหลักฐานยืนยันก็ไม่เป็นไรแต่มันเด้งขึ้นในโทรศัพท์อยู่แล้วฮันนี่ตั้งระบบไว้
ทำไมไม่จบคลิป สอบยัง
ป้าก็นั่งอยู่ในศาลาสีชมพูนี่นะคะ ชุดสีชมพูนะคะ ป้านะคะ นั่งแบบสบายสบายนักข่าวก็มาถึงแล้วนะคะ โอเคนะคะ